จัดส่งฟรีนะคะครีม290 บาทจัดส่งฟรีนะคะลูกค้าขาดูได้เลย ดูได้เลยว่าหน้าดีขึ้นมาก ลูกค้า CF แค่ครีมก็ได้เข้ากลุ่มเหมือนกันนะคะในกลุ่มหนึ่งวางแนวทางให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้นเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าใคร CF ครีมแล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดนะหนึ่งจะให้ดูว่าวันนี้หุ้นเข้าดีมากนะคะดาวโจนส์เข้าเจาะ03นะคะแล้วก็ดาวโจนส์ VIP เข้าเจาะ03ค่ะลูกค้าตรงๆเลยนะคะเจาะ03ตรงๆเลยแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะคะแล้วก็วันนี้ KE วิ่ง7วิ่ง7รูด7เด้งบนล่างนะคะจีนเช้าเข้าเจาะ42นะคะห้างเช้าเข้าเจาะ87แตก3ตัวด้วยค่ะแล้วก็ไต้หวันนะคะเข้าเจาะ เข้าวิ่งรูด7นะคะเกาหลีเข้าเจาะ04ลูกค้าวันนี้คือหุ้นเข้าดีมาก วันนี้หุ้นเข้าดีมากๆนะคะวันนี้หุ้นไหลดีมากหลุดไป2หุ้นค่ะนี้บ่ายกับจีนบ่ายนอกนั้นเข้าดีหมดเพราะฉะนั้นฮานอยวันนี้เน้นๆเลยค่ะ เน้นๆเลยนะคะลูกค้าค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะลูกค้าค่ะขอบคุณนะคะใครเจ้าครีมลูกค้า CF ครีมค่ะ290 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ลูกค้าที่ถามเยอะๆอะว่ามันอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งไม่ตอบนะหนึ่งขอไม่ตอบนะคะลูกค้าหนึ่งขอการันตีตรงนี้ว่าครีมมันใช้ดีจริงคือถ้าใช้ไม่ดีลูกค้าดูได้จากหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งเป็นคนที่ปกติแล้วสิวจะเยอะแล้วหน้าจะดำสิวเยอะหน้าดำนะคะแล้วก็จะมีรอยสิวรอยดำเนี่ยจะขึ้นที่คางเนี่ยตั้งแต่ไลฟ์แรกๆเลยลูกค้าขาใครที่แคปหน้าจอเอาไว้ไปย้อนดูได้ไปย้อนดูได้นะคะทูบแม่หนึ่งปังมากถูกรัฐบาลไทยบนล่างเลยยินดีด้วยนะคะลูกค้าดู รอยดำเนี่ยจริงๆแล้วอะทุกไลฟ์สดลูกค้าจะต้องเห็นรอยดำจากคางหนึ่งแต่นะปัจจุบันเนี้ยรอยดำไม่มีเลยค่ะไม่มีรอยดำเลยเห็นไหมรอยดำหายไปเลยแล้วหน้าหนึ่งไม่มีสิวขึ้นอีกเลยหน้าหนึ่งไม่มีสิวขึ้นอีกเลยครีมจะช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำกระชับรูขุมขนนะคะครีมจะเป็นครีมขมิ้นสดหนึ่งไม่ได้หยิบกระปุกมาเดี๋ยวถึงบ้านจะเอากระปุกให้ดูนะคะครีมช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำกระชับรูขุมขนใครหน้าดำสิวเยอะนะคะใครที่เป็นสิวหน้าดำมีฝ้ามีกระใช้ได้นะคะครีมจะไม่มีส่วนผสมของสารอันตรายลูกค้าทาก่อนนอนตื่นขึ้นมาคืนแรกที่ลูกค้าใช้จะรู้สึกเลยว่าหน้าดีขึ้นหน้านุ่มขึ้น3วันลูกค้าจะเริ่มเห็นผลความแตกต่าง7วันเห็นความแตกต่างชัดเจน1กระปุกหน้าลูกค้าจะดีเลยหยุดใช้แล้วไม่กลับมาเป็นสิวนะคะไม่ต้องกลัวว่าหยุดใช้แล้วหน้าจะพังไหมไม่พังค่ะลูกค้าแล้วใช้แล้วหน้าไม่บางด้วยตัวนี้ใช้แล้วหน้าไม่บางด้วยใครรับครีมลูกค้า CF 290 บาทจัดส่งฟรีค่ะ290 บาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้าค่ะ290 บาทจัดส่งฟรีครีมใช้ดีไม่ดีลูกค้าอ่านตามคอมเมนต์ได้เลยเพราะลูกค้าจะรีวิว ขึ้นมาในคอมเมนต์อยู่แล้วว่าใช้แล้วหน้าดีจริงไหมหน้าหนึ่งปัจจุบันแต่งหน้าโดยที่ไม่ต้องใช้รองพื้นไม่ต้องทารองพื้นเลยค่ะไม่ต้องทารองพื้นเลยแต่งแค่นี้จบ ทาแป้งปัดแก้มจบเลยค่ะทาแป้งปัดแก้มจบเลยค่ะลูกค้านะคะหนึ่งเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยใช้แป้งพับนะคะเพราะว่าแป้งพับทาแล้วมันหนักหน้า อันนี้เป็นแป้งครูบาไก่นะคะเป็นแป้งที่ทำพิธีปลุกเสกแล้วนะคะใครจะเอาแป้งลูกค้ากดหนึ่งมานะเดี๋ยววันนี้สุ่มแจกให้ หนึ่งได้แหวนทองมาแจกอีก100วงนะคะ นี่ ลูกค้าดูได้เลยหน้าทาแค่นี้เลยค่ะ แป้งก็เป็นแป้งฝุ่นด้วย ทาแค่แป้งฝุ่นแป้งฝุ่นตัวนี้จะคุมมันนะคะ แป้งฝุ่น